หนึ่งเรื่องวันนี้เราจะพาไปที่ประเทศจีนค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูแกะบนป่าเขานะคะที่ทะเลสาบผู่โม่ยงชั่วนั่นเองค่ะ เป็นเขตการปกครองนะคะทางทิเบตตะวันตกเฉียงเหนือของจีนนั่นเอง ตามภาพเลยดูแล้วเนี่ยโอ้โหหนาวน่าดูค่ะคุณผู้ชม เป็นช่วงเวลาแสนหนาวเย็นที่สุดของทุกๆปีนะคะ เขาชื่อว่าหมู่บ้านตุยหว่า ซึ่งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลถึง ห้าพันเจ็ดสิบ เมตรค่ะ นี่เลยเราก็จะเห็นนะคะว่าจะมีแกะหลายพันตัวค่ะ ถูกพาข้ามแม่น้ำไปยังเกาะต่างๆนะคะ เป็น เป็นแม่น้ำที่ถูกความเย็นแล้วเนี่ยก็กลายเป็นแผ่น แผ่นแม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่ง ผู่โม่ยงชั่วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งเป็นทะเลสาบที่ตั้งอยู่สูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และปกตินะคะผู้เลี้ยงเนี่ยจะมักใช้เวลาโดยประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะสำหรับการเลี้ยงแกะ บนเกาะแก่งที่มีหญ้าสูงถึงแบบประมาณเอวเลยทีเดียวนะคะ และเมื่อฤดูใบไม้ผลิใกล้เข้ามาค่ะ ก็จะพาฝูงแกะเนี่ยกลับไปถิ่นที่อยู่เดิม โดยการเดินข้ามทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็งอีกครั้งก่อนน้ำแข็งละลายนะคะ ทั้งนี้ค่ะวิธีการเลี้ยงสัตว์ดังกล่าวเนี่ยทางหมู่บ้านตุยหวานะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามีมานานนับพันปีแล้วค่ะ
WeRnews ข่าวในมือคุณ